สวัสดีค่ะมาพบกับปุ้ย UK Super Channel นะคะ วันนี้ก็มาสวัสดีเพื่อนๆทั้งที่ไทยแล้วก็ UK เนาะปุ้ยก็มาดื่ม tea นะคะ ก็มาสวัสดีนะปุ้ย UK Super Channel นะคะ ก็ก่อนอื่นปุ้ยบอกก่อนนะคะ ก็คือปุ้ยเปลี่ยนเป็นช่องพอดีปุ้ยเปลี่ยนชื่อนะคะ ก็เป็น Louis Officecial นะคะ ก็คือชื่อจริงก็คือสุพรเออร์วินนะคะ ยังใช้ได้เหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจสินค้าตัวไหนทักหลังบ้านได้เลยนะคะ ยังให้คำปรึกษาเหมือนเดิมนะ ถึงช่วงนี้ปุ้ยจะไม่ค่อยสบายนะ ปุ้ยก็พยายามกินยาแล้วก็ออกกำลังกายนะคะ ก็ดีขึ้นก็ดีขึ้นนะคะ แต่แฟนก็ลูกก็แบบมันเหมือนแบบ ช่วงจะหิมะจะมาเนาะมันจะเข้าคริสต์มาสเนาะมันก็เลยแบบ เท่าที่ได้ยินครอบครัวเพื่อนๆอะไรเงี้ยก็แบบ ก็คือก็ไม่ค่อยสบายเหมือนกันนะคะ ค่ะเอาเป็นว่าก็คือถ้าใครสนใจสินค้าตัวไหนทักปุ้ยหลังบ้านได้เลยนะคะ ยังไงก็ยังขายอยู่เหมือนเดิมนะคะ อาจจะมีแบบว่า โพสต์ขึ้นบ้างไม่โพสต์ขึ้นบ้างนะคะ ก็ไม่ต้องแบบ <laughs> ไปใส่ใจนะ ก็คือ ถึงจะไม่สบายปุ้ยก็แบบว่าก็ยังตอบคำถามให้ลูกค้าเพื่อนๆเหมือนเดิมนะคะ มีปัญหาอะไรก็ทักเข้ามาหลังบ้านได้เลยนะคะ สินค้าปุ้ยก็ค่อยๆ ตอนนี้ก็สต็อกของใหม่นะคะ ของเก่าๆนี่ก็คือก็เริ่มหมดและปุ้ยก็รอใหม่ๆอยู่นะคะ เห็นว่ามีบางคนก็จะเปิดร้านใหม่ด้วย ปุ้ยก็ช่วยอุดหนุนนะคะ ส่วนสินค้าเก่าๆที่ปุ้ยขายมานานบางทีมันก็หมด มันหมดนะคะ คือเขาไม่ได้เอามาลงอีก ปุ้ยก็ต้องหาสินค้าใหม่มาลงอย่างเงี้ยเนาะ ปุ้ยก็บอกว่าคล้ายๆอุดหนุนกันกับ เพื่อนๆที่เข้ามาเป็นเพื่อนในเฟซเนี่ยแหละนะ ก็อุดหนุนกันไปนะคะ ช่วยกันค้าขายนะคะ จากแบบ นิดๆหน่อยๆก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆนะ อันไหนสินค้าอันไหนที่ปุ้ยพออุดหนุนได้ ปุ้ย ก็จะช่วยอุดหนุนเนาะ อันไหนคือแบบว่าถ้าสินค้าปุ้ยหมดปุ้ยก็ต้องสต็อก แต่ช่วงนี้คือสินค้าก็ ไม่ค่อยจะมีนะ เพราะว่าปุ้ยเพิ่งกลับมาจากไทยนะ ก็ มันก็หมดนะ ไอ้ที่มีก็คือก็เก็บไว้ใช้ด้วย <laughs> นะคะ ส่วนตัวเก่าๆที่ปุ้ยไปดูที่ร้านอย่างเงี้ย มันก็หมดนะ เขาก็ไม่ได้เอาออกมาขายนะ มันก็มีตัวใหม่ๆเข้ามา อย่างเงี้ย มันก็หมดนะ อย่างขนมจงขนมจีนอะไรอย่างเงี้ย ปุ้ยก็จะหาเจ้าใหม่ เนาะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ ค่ะ เดี๋ยวยังไงปุ้ยจะค่อยๆทยอยโพสต์ลงเนาะ ค่ะ ถ้าก็ขอบคุณนะคะสำหรับแบบ ลูกค้านะคะที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ บางคนก็แบบว่าสนับสนุนจนน่าตกใจเนาะ บางคนก็แบบ <laughs> โอ้ขอบคุณมากนะคะปุ้ยขอบคุณมากจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณที่ คอยตามเป็น FC ตลอดนะคะ ตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปุ้ยนะคะ แล้วก็ คอยสนับสนุนนะคะ แล้วก็แบบว่าอุดหนุนปุ้ยตลอดนะคะ ถ้าปุ้ยมีจังหวะที่บอกอุดหนุนใครด้วยได้ปุ้ยก็จะทยอยทำนะคะ คือช่วงนี้ปุ้ยก็ไม่ค่อยสบายนะ ปุ้ยก็พยายามกินยานอนแล้วก็ออกกำลังกายนะ ก็ดูแลตัวเองนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะ ใกล้ หิมะใกล้มาและยังไงปุ้ยก็ขออวยพรให้ทุกคนปังๆรวยๆกันทุกคนนะคะ ก่อนที่จะเข้าปีใหม่นะคะ ก็คือ ปี 2024 นะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนรวยๆปังๆ ใครที่รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยๆยิ่งๆขึ้นไปด้วย ยังไงก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ค่ะยังไงปุ้ย UK Support Louis Officecial นะคะ ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวยๆปังๆทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวปุ้ยขอตัวไปดื่ม tea ก่อนนะ มาทักทายนิดหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆชาวเรียบด้วยค่ะ บ๊ายบาย